อัปเดตตารางล่าสุดของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฮอบลีกเฟสหลังจากผ่านนัดที่เจ็ดไปเป็นที่เฮียมห้อยแล้วทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกบุกไปเอาชนะทางฝั่งงูใหญ่อินเตอร์มิลานด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งโอ้โหสุดๆจริงๆทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลฟอร์มฮ้อนแหงอย่างต่อเนื่องและเป็นหนึ่งเดียวในฮอบลีกเฟสที่สามารถเก็บชัยชนะได้เจ็ดเกมรวดโอ้โหสุดๆจริงๆส่วนทางฝั่งลาซันสุขาวเลวมาริดเจ้าแห่งยุโรปก็เปิดบ้านถล่มทางฝั่งโมนาโกไปด้วยสกอร์หกประตูต่อหนึ่งโอ้โหสุดๆจริงๆสมแล้วที่เป็นเจ้ายุโรปถัดมาทางฝั่งเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็เปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งยูเนียนเอทีด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์โอ้โหสุดๆจริงๆส่วนสิงโตน้ำเงินคลามเชลซีก็เปิดบ้านเสือนสนาทางฝั่งปาฟอส เอฟ ซี ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็เพียงพอให้พวกเขาเก็บสามแต้มเต็มในเกมนี้ส่วนทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลคืนฟอร์มบุกไปเอาชนะทางฝั่งโอลิมปิกมาร์เซด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์โอ้โหสุดๆจริงๆทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลพร้อมทะยานขึ้นลั่งอันดับที่สี่ของตารางศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเวลานี้ ส่วนทางฝั่งเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาถึงว่าพวกเขาจะโดดนำก่อนแต่พวกเขาก็บุกไปเอาชนะทางฝั่งซาวาเลียปาร์คด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองทำให้พวกเขาเก็บได้สามคะแนนเต็มในเกมนี้นี่คือตารางล่าสุดของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฮอบลีกเฟสหลังจากผ่านนัดที่เจ็ดไปเป็นที่เฮียมห้อยแล้วอันดับหนึ่งเป็นทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลมียี่สิบเอ็ดคะแนนมีลูเสียบวกอยู่สิบแปด อันดับที่สองเป็นทางฝั่งเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมีสิบแปดคะแนนมีลูเสียบวกอยู่สิบสาม อันดับที่สามเป็นทางฝั่งลาซันสุขาวเรอัลมาดริดมีสิบห้าคะแนนมีลูเสียบวกอยู่สิบเอ็ด อันดับที่สี่ก็เป็นทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลมีสิบห้าคะแนนมีลูเสียบวกอยู่หก อันดับห้าก็เป็นทางฝั่งไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์มีสิบสี่คะแนนมีลูเสียบวกอยู่แปด อันดับหกก็เป็นทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงมีสิบสามคะแนนมีลูเสียบวกอยู่สิบ อันดับเจ็ดก็เป็นทางฝั่งสาลิกาดงนิวคาสเซิลมีสิบสามคะแนนมีลูเสียบวกอยู่สิบ อันดับที่แปดก็เป็นทางฝั่งสิงโตน้ำเงินคลามเชลซีมีสิบสามคะแนนมีลูเสียบวกอยู่หก อันดับเก้าก็เป็นทางฝั่งเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามีสิบสามคะแนนมีลูเสียบวกอยู่ห้าอันดับสิบก็เป็นทางฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนมีสิบสามคะแนนมีลูเสียบวกอยู่ห้ อันดับที่ สิบเอ็ด ก็เป็นทางฝั่งทัพผู้ใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มี สิบสาม คะแนนมีลูกเสียบวกอยู่ สี่ อันดับที่ สิบสอง ก็เป็นทางฝั่งตามีแอตติโกมาดริดมี สิบสาม คะแนนมีลูกเสียบวกอยู่ สาม อันดับที่ สิบสาม ก็เป็นทางฝั่งอาตาลันตามี สิบสาม คะแนนมีลูกเสียบวกอยู่ หนึ่ง อันดับที่ สิบสี่ ก็เป็นทางฝั่งงูใหญ่อินเตอร์มิลานมี สิบสอง คะแนนมีลูกเสียบวกอยู่ หก อันดับที่ สิบห้า ก็เป็นทางฝั่งมาลายยูเวนตุสมี สิบสอง คะแนนมีลูกเสียบวกอยู่ สี่ อันดับที่ สิบหก ก็เป็นทางฝั่งเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มี สิบเอ็ด คะแนนมีลูกเสียบวกอยู่ สี่ อันดับที่ สิบเจ็ด ก็เป็นทางฝั่งกาลาตาซารายมี สิบ คะแนนมีลูกเสียบวกอยู่ ศูนย์ อันดับที่ สิบแปด ก็เป็นทางฝั่งกาลาบักมี สิบ คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ สอง อันดับที่ สิบเก้า ก็เป็นทางฝั่งโอลิมปิกมาร์เซมี เก้า คะแนนมีลูกเสียบวกอยู่ ศูนย์ อันดับที่ ยี่สิบ ก็เป็นทางฝั่งเลเวอร์คูเซนมี เก้า คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ สี่ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นทางฝั่งโมนาโกมี เก้า คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ หก อันดับที่ ยี่สิบสอง ก็เป็นทางฝั่ง พี เอส วี ไอโอเพนมี แปด คะแนนมีลูกเสียบวกอยู่ หนึ่ง อันดับที่ ยี่สิบสาม ก็เป็นทางฝั่งแอตเลติกบิลเบามี แปด คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ สี่ อันดับที่ ยี่สิบสี่ ก็เป็นทางฝั่งโอลิมปิกอสมี แปด คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ ห้า อันดับที่ ยี่สิบห้า ก็เป็นทางฝั่งนาโปลีมี แปด คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ ห้า อันดับที่ ยี่สิบหก ก็เป็นทางฝั่งโคปาเฮเกนมี แปด คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ หก อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ก็เป็นคับบูมี เจ็ด คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ ห้า อันดับที่ ยี่สิบแปด ก็เป็นทางฝั่งโบโดคิมมี หก คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ สอง อันดับที่ ยี่สิบเก้า ก็เป็นทางฝั่งเบนฟิก้ามี หก คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ สี่ อันดับที่ สามสิบ ก็เป็นทางฝั่งปาฟอส เอฟ ซี มี หก คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ หก อันดับที่ สามสิบเอ็ด ก็เป็นทางฝั่งยูเนียน เอสจี มี หก คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ สิบ อันดับที่ สามสิบสอง ก็เป็นทางฝั่งอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมี หก คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ สิบสอง อันดับที่ สามสิบสาม ก็เป็นทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตมี สี่ คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ เก้า อันดับที่ สามสิบสี่ ก็เป็นสลาเวียปาร์คมี สาม คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ สิบเอ็ด อันดับที่ สามสิบห้า ก็เป็นวีเลอัลมี หนึ่ง คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ สิบ อันดับที่ สามสิบหก ก็เป็นไกลัดมี หนึ่ง คะแนนมีลูกเสียติดลบอยู่ สิบ สี่ นี่คือตาตารางล่าสุดของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฮอบลีกเฟสหลังจากผ่านนัดที่เจ็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งยังเหลืออีกนัดเดียวเท่านั้นในฮอบลีกเฟสก็จะจบไป ซึ่งอันดับหนึ่งหาอันดับแปดจะทะลุเข้าไปในฮอบสิบหกทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติ ส่วนอันดับที่เก้าหาอันดับที่ยี่สิบสี่ก็จะมีการเพลย์ออฟหาอีกแปดทีมเพื่อทะลุเข้าไปในฮอบสิบหกทีม ส่วนอันดับที่ยี่สิบห้าหาอันดับที่สามสิบหกก็จะตกฮอบโดยอัตโนมัติ นี่คือตารางล่าสุดของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก